ไม่มีสัญญาณ แจ้งไม่มีสัญญาณ หมู่บ้านบุญรักษาวิวสอง
ไลฟ์สดด้วยเนาะ ไลฟ์สดด้วย
อันส่งคลิปอยู่ในช่อง YouTube เด้อ
อ๋อครับ
มีมีอยู่ในช่อง มีวิธีการจูนให้เรียบร้อยเด้อ
อ๋อ
คันสิเฮ็ดเองคันสิจูนเอง
บอกผมไปไป
เมียน
น็อตมันคือผมบ่ได้เฮ็ดหยังมันเลย
คันผิดตำแหน่งปุ๊บเปลี่ยนทันทีเลย
แม่นบ่
น่าจะใช่
เข้าไปกด info ที่เครื่อง เดี๋ยวผมจะสอนอีกรอบนึง แต่ว่ามีข้อมูลอยู่ใน YouTube คือกัน
กลัวฝนตกลมแรงแล้วมันพัดหล่นลงมา
อ๋อ
เพราะมันโยก
ครับผม
ช่วงนี้ลมกำลังแรง
ผมจะยิงให้เจ้าท่านว่าแหละต้องยิงสุดหูไหม โอ้นกแวะตกขนาดนี้ผมสิปิดแอร์แล้วก็ได้ปิดได้มาเจ้าก่อน
นี่ยังไม่ตกเลยค่ะเนี่ยตั้งแต่เช้าแล้วเนี่ยยังไม่ตกเลย
ตกหนักเลยเนี่ย
อืม
ช่อง YouTube เก็บช่อง YouTube
แล้วยังตกอยู่มามาพอดีโทรไปปุ๊บบอกว่า
ช่อง YouTube แกชื่อช่องอะไร
ฝนไม่ตกก็เลยรีบมาเลย ก็เลย
แต่มันก็ตั้งเขามาอยู่
ได้ผมว่ามันตกหนักเลย เดี๋ยวจะต้องยิ่งไหมครับผม ฉะนั้นก็อยู่ โบอยู่แน่นอนเลยแต่โบยิ่งไหม เอ๊ะซื้อว่าซื้อกล้องไหมเนี่ยซื้อโดนปันไหนเหรอฮะ
เพิ่งซื้อเมื่อวาน
ไม่ไม่ไม่ที่ว่าผมมาส่งให้
โอ้ย
คุ้นคุ้นอยู่ปีดึงถึงปีไหม
ถึงแล้วค่ะไม่ใช่สองปีแล้วมั้ง
ถึงปีนะ สองปีกล่องไม่น่าเสีย
ถ้าจำไม่ผิดนะ
และจานนี่ใครติด
ติดตั้งแต่เอามาอยู่บ้านแล้ว
อ๋อไม่ใช่ผมเนาะ
ไม่
อ๋อถึงว่าสิ ครับผมมันจะขึงด้วย
<laughs>
จะขึงให้ครับผม ไม่ได้ต้องขึงคอนมันบ่อยู่ ต้องยิ่งหักไว้
ครับ
มองใดที่ผมเก๋มันจะไม่ยิ่งหัก
กันบันไดเลื่อน
หืม
กันบันไดเลื่อนนะปลูกเสาไว้กันบันไดเลื่อน
บ่บ่ต้องใส่ตัวไหน
แม่
บ่ต้องใส่ตัวไหน
แม่ครับแม่
ฝากติดตามตามช่อง YouTube ได้เลย ต่อไปเฮ็ดเองได้เลยบัดนี้เด้อ
ครับ
มันใส่เบอร์สิบเจ็ดสองโตและเบอร์สิบสามก็จบแล้ว แค่นั้น <laughs> มีเครื่องมือแค่นั้น
ไม่กล้าขึ้นขาสั่น
ฮะ เอา
YouTube YouTube ช่องอะไรครับ
บรรพตทีวีเซลชแนลเลย
บรรพตอ๋อตามนั้นเลย
แม่นี่นี่นี่ครับอ้าวน้ำบัตรไป อันนี้เพชรน้ำบัตรมาใหม่ บรรหาคือคือรูปนี่แหละ บรรพตทีวีเซลชแนลแม่น
ช่อง YouTube
ขายหนูน้ำไหน เลี้ยงหนูพร้อม
อ่า
จานมันเสียยากหลายเลี้ยงหนูน้ำซะเลย
หลายอาชีพ หลายอาชีพ
เลี้ยงหนู เราต้องเข้าไปดู YouTube เดี๋ยวแล้วเรารู้รู้วิธีการทำมัน
มีมีครับผมมีมี
ฝนตกเมื่อวานเนาะเพิ่งเป็นวันหรือวันก่อนเนาะ
สองวันแล้ว
วันนี้ วันนี้วันนี้ลงลงวันแรกเนาะลงแรงวันแรก
สองวันแล้วไม่มีสัญญาณ
ผมก็นึกว่ากล้องมันเสีย มันขึ้นไม่มีสัญญาณไม่มีสัญญาณผมก็เลย
ขันจานขันจานเปลี่ยนตำแหน่งปุ๊บนี่
แล่นไปซื้อกล้องมา
ก็ต้องไปซื้อกองครับผมขันจานเปลี่ยนตำแหน่ง
พอหนูไปดูจานที่เป็นยังไงพอเมียเดินมามีบอกพี่จานมันปีเอา
<laughs> ซื้อกล่องมาแล้ว
ครับมันตก
ครับซื้อมาเรียบร้อยแล้ว
กล่องเสียผมไม่น่าเสียครับถ้าถ้าจาน
แต่กล่องกล่องเวลาเราเปิดปกติจะมีไฟฟ้าใช่ไหมสีฟ้าใช่ไหม
เปลี่ยนตำแหน่ง
แต่นี่ไม่มีสีไฟไง
โอ้สีหายฟ้าลงบ่ ถ้าฟ้าลง
มัน
ฝนก็ไม่ได้ตกนะช่วงนั้น
ก็มีฝน
มันมันก็มีเปรี้ยงอยู่ช่วงแต่มันไม่ได้ลงที่ผมหรอกแต่มันลงใกล้ๆเราแรกนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจ
แต่ไฟมันหายนานแล้วหลายเป็นอาทิตย์แล้ว
ใช่
ขอขอความเมตตาฝนอย่าเฝ้ามาเด้อ
อย่าเพิ่งมาอย่าเพิ่งมาอย่าเพิ่งมา
อย่าเพิ่งมา
หนู
ความเมตตา
หนูปลั๊กพ่วงออกมาหน่อย ลากสายลากปลั๊กพ่วงดำหนูมาหน่อยปลั๊กเตารีดหนูมา ลากปลั๊กเตารีดหนูมานี่ก่อน
นี่ของผมฮอตอยู่สบายมากเลย ผมต้องใช้การฟิตหัดสนามบอลเอาบอยู่ ล่มสิพังเข้าไปอีก เนี่ย ท่านสูตรนี่สูตรนั้น สูตรนั้นที่เน้นหนา ท่านงองอขานี่ หมู่บ้านไอ้แถวไม้กรีนไอ้วังตะผินต้องใช้สูตรนั้น
อ๋อ
เพราะว่าอันเชิงชายเขาไอ้ เอียง
ไม่ได้ให้ยกเตารีดมาเอาปลั๊กพ่วงมา
เดี๋ยวเดี๋ยวผมต่อของผมครับผม แป๊บแป๊บแป๊บ
ปลั๊กพ่วงดำเรานะเอาลากออกมาเอามาลาก
แป๊บแป๊บขอร้องคุณฝนอย่าเพิ่งมานะคุณฝน
เอาเขาบอกว่าเอาปลั๊กพ่วงมาไม่ได้บอกว่าให้ยกโต๊ะออก นี่แหละหูจะทะเลาะกันก็เพราะอย่างนี้แหละหูหาเรื่องเนี่ย พูดอย่างหนึ่งทำอย่างหนึ่งนี่แหละ
กินหนูอยู่ป่ะจ๊ะ
ไม่แต่แต่คุณไม่บ้านกิน
โอ้ โอ้
อันนี้ผมผมเสียบเสาอากาศเบิ่งตอนนี้
บอกเอาเลยเอาเลยเอาเลย
แต่ว่าถ้าเสาอากาศจะเป็นช่องนี้เป็น
เอ่อดิจิตอล
ของ ใช่ครับต้องเป็นจอไง เอาผ้า อ๋อ สักครู่นะครับ รอคิวสักครู่
ผมสักครู่
นั่นไงมีจ็อบต่อเลยเนาะ มีจ็อบต่อเลยรุ่นเขาเรียกเขาแล้ว
ลงในไลน์ของเขาอ่ะ
นะ
แต่ต้องขอความเมตตาคุณฝนนะ
ไม่มาไม่มาไม่มา
คุณฝนอย่าเพิ่งลงมานะคุณฝน
ไม่มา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 
คุณฝนอย่าเพิ่งลงมา
ทำอะไรกันเนี่ยฝนตกแล้ว
ต้องการ
อย่าพูดอย่างนั้น คนหนึ่งไม่อยากให้มาคนหนึ่งบอกให้ฝนตก
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
พูดอย่างนี้เอามีดแทงกันเลยดีกว่า
สวาน สวานผมไม่ใส่ละบาดนี้ เห็นสวานผมบอก
อ้าวยังไม่ได้ลงมา
เอ๊ะ ไปไหนยิบสวานนึงหัน ด่วนจริงและด่วนจีเกิน ไปไว้ไหนล่ะที่นี่
เอามาไหมนะ
ฮึบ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  ฮึบฮึบ
ของหนูแล้วมันจะหลุดแล้ว
จะหลุด
เนี่ยของหนูมันน็อตมันหลุดเหมือนกัน
เดี๋ยวจะยิงให้ใหม่ครับผม
มันก็เลยไม่มี
น็อตหลุด
เดี๋ยว
สัญญาณ
เพิ่งขึ้นไปขันเมื่อเช้าเนี่ย
เสริม
กลัวมันหล่นไงก็เลยขึ้นไปขันก่อน
กลัวลมมาอีก
จะนายเอาอย่างขึ้นนะจะนาย
ผมก็ปีนเสาไฟฟ้า
ปีนเสา
โอ
แล้ว
ไฟฟ้าขึ้นเอง้
ยอย่าเด้อ ล้างเธอไฟรั่วเด้อไฟเสาไฟฟ้า
เหลืออยู่
ของพี่ก็หลุดแล้วน็อตหลุดแล้ว
แล้วหลุดเหมือนกันนะ
ให้เขาไปทำให้ต่อเลย
เหลืออีกเส้นเดียวเอง
อืม
แล้วทีนี้พอพอโทรไปถามอีกในเจ้านั้นเขาบอกว่า คิวยาว แล้ว
คิวยาว
ฝนมันจะตกแล้วเนี่ย
อ๋อเดี๋ยวแกไปเลยแป๊บเดียว
ไม่หนูโทรไปอีกเจ้าหนึ่งนะ
อ๋อ
เขาบอกว่าวันพฤหัส
เอาสิครึ่งนี่
เหรอ
กลัวลมมาอีกแล้วมันหล่นเลยนะพี่
แต่นายเขาเอาสวิง ถึง
ใช่
ดูแกขึ้นเหมือนแกขึ้นง่ายๆแกเดินขึ้นไปเลย ไม่มีอะไรเลย ทีเราลึกโอ้ยไม่รู้จะจับท่าไหนเลย
ทำจนชินแล้วก็รู้วิธีขึ้นวิธีลง
เนี่ยมันมีน็อตตัวหนึ่งไม่เหมือนพวกผมขึ้นไปยิงเมื่อเช้าเนี่ย นั่นน่ะ จะบอกมีเบอร์สิบเจ็ดตัวหนึ่งเบอร์สิบสามตัวหนึ่งเบอร์สิบเจ็ดสองตัว เราต้องเข้าไปดูในช่องยูทูบแก
เอาตัวนี้ยิงไปบ่
ครับ
กับบิดพักมานี่แล้วมันก็เลยบ่มี มันบ่ได้อยู่ในตำแหน่งคือเขา เดี๋ยวผมสิบอกวิธีจูน หาได้อัน คันมักปีนเสาแบบนี้นะ
<laughs>
<laughs> ฝนตกยาเด้อเสาไฟเด้อ
ครับ
ไฟรั่วนะครับผม
ครับครับ
อันแห้งๆปีนรถ
ตอนแรกผมก็จะขึ้นข้างบ้านเนี่ย เมียผมเขาก็บอกพี่เสาไฟอยู่ข้างๆนี่เขาบอก มีเหล็กให้ขึ้นด้วยเขาบอกผมก็เหยียบเหล็กกันขึ้นเลยนะปุ๊บปุ๊บปุ๊บเลย
โอ้ยมักสร้างไปดิต้องซื้อบันไดไว้ซะแล้ว
มีแต่บันไดเล็กแล้ว <laughs> บันไดแบบนี้ไม่มี
เอาเอาแบบภาพอย่างนี้อันปลอดภัย
อ๋อ
มันเลยพลิกเดี๋ยวขาเราไปสอด
อ๋อ
มันสิหักขาเท่านั้นแต่ว่าที่เขาล่มครับ และแบบนี้ยังปลอดภัย
อ๋อ
โอ้ เออเออเดี๋ยวง่างมา
มันมันจะเดิน ยังไม่เห็นต้องค่อยๆขึ้นเหมือนเราเลยก็เดินขึ้นไปเลย
มันอยู่ตำแหน่งพลิกมา
นึกว่าเสามันต้องหมุนหน่อยนะ มันต้องหมุนอันนี้มันต้อง หมุนจานมันต้อง เพราะเราก็ไม่รู้ไง
ออก
อืม
ขาเบี้ยวเลย
สิบอยู่แล้ว เห็นบอกมันสิบอยู่
นี่แหละค่ะกลัวฝนตกมาแล้วลมมาเลยลมนี่แหละคันนี้
<laughs> มันสิบอยู่แล้ว
อ้าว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  ไม่เอานะ เอาฝนลงเม็ดแล้วเนาะ ลงมาก่อนแล้วฝนลงเม็ดนี่ ฝนลงเม็ดอยู่นะผมลงผมลงฝนนะ ช่างช่างก็อยู่บนช่างก็อยู่บนหลังคาฝนก็ลงเม็ดทีนี้
อันดับแรกถอดปลั๊กไฟเลย
ตัดปลั๊กไฟเลยเนาะ
ครับผมเดี๋ยวผมปลดตัวนี้ก่อน
ตัดปลั๊กไฟ เอาลมมาดิ
แรงมากเลย ยาก
ฝนก็ตก ช่างก็ยังไม่ลงข้างล่าง
มาตัวนี้ก่อน ก่อนไว้ตรงนี้ก่อน ติดแล้วเนาะ
กลางลมไม่โทรศัพท์ เดี๋ยวโทรศัพท์จะเปียกฝน จานดาวเทียมมันไม่มีสัญญาณ
หยุดนะมั่ง โอเคนิดๆหน่อยๆ พอแล้วเขาเริ่มเบาให้เราแล้ว เขาเบาให้เราเขาเบาให้เรา
ผมถอดปลั๊กอยู่นะตอนนี้
ครับผมถ้าผมร้องตกใจแล้วค่อยถอดนะ
ตอนนี้ผมถอดไว้อยู่นะ
อ่าตอนนี้เสียบได้เลย
หนูเสียบปลั๊ก มานั่งเฝ้าใกล้ๆนี่จะได้ยินเสียงเวลาให้ดึงปลั๊กออก ออกมานั่งข้างนอกนี่
เอาเลยครับผม
เอาโอเคครับ นี่นี่มาอยู่ตรงนี้จะได้ยินเสียงเวลาบอกให้ถอดปลั๊กเผื่อไฟดูด มาอยู่ตรงปลั๊กไฟเนี่ย
อืมทางนั้นท่อเหล็กมันก็มีอยู่ ทางนั้นท่อเหล็ก
อ๋อ
ไม่ มันจะวิ่งเรื่อยๆครับครับครับ
ถอดปลั๊ก ถอดปลั๊ก
เขาบอกยอมไม่ไม่เฮ็ดเลย
ลงมาก่อนก็ได้ครับลงมาก่อนก็ได้ครับ
ไม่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 
น่าจะเมฆก้อนนี้นี่แหละ
เขาต้องยอมให้เฮาเฮ็ด
ทำงานแข่งกับฝน
มันตกเลยเงาเลยเหรอ มันตกเลยเงาแล้วสิเคย
ทำงานแข่งกับฝน